สวัสดีค่ะน้อง Mami
มันวิ่งเลยนี้สนุกดี
ไปโรงเรียนสนุกเหรอ แล้วไปทันเข้าแถวไหมคะ
ทัน
ได้ร้องเพลงชาติไหม
มาล่ะ
ร้องได้เปล่าเนี่ย
มาล่ะ
ร้องไม่ได้เหรอ แล้ววันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้าง
ให้ มี ให้ วันนี้ไม่ต้อง นั่ง บนเทียนสีแดงเป็นนั่งบนปลา
นั่งบนปลา ทำอะไรอะนั่งบนปลา
ถ้านั่งบนปลา ปลาจะเมาเลย
เหรอ
ต้อง นั่งให้เห็นปลา
นั่งให้เห็นปลาด้วย แล้วมันเป็นปลาอะไรอะคะ ปลา
ปลาสี
สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวเหรอ
มัน แล้วก็สีพู
อือหือ แล้ว Mami นั่งบนปลากี่ตัวคะ
สีเหลืองและสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองด้วย แล้ว Mami วันนี้จำเพื่อนใหม่ได้ไหมอ่ะ
จำค่ะ
มีเพื่อนใหม่มาอีกกี่คน
เจเจ เปเปอร์ เบลลี่ ด้วยแล้วก็น้องปลาวด้วย
อืม
แล้วก็ เฟฟี่ ไฟเฟอร์ แล้วก็ เวซี่ เกซี่ เวซี่สีแรกในห้องเรียนเลย
ว้าย จริงเหรอ
ใช่
<laughs> แล้ว Mami อะฉี่ราดเปล่า
ไม่สีราด
แล้ว Mami ปวดฉี่ Mami ทำยังไงคะ
ลุกไปห้องน้ำ
บอกคุณครูเปล่าหรือไปเอง
ถ้าไปเอง มีผู้ร้ายจับ Mami เลย
เหรอคะ ต้องบอกคุณครูใช่ไหม ให้คุณครูพาไปใช่ไหมคะ แล้ว Mami กินข้าวกับอะไรคะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวเส้น
อร่อยไหม
อร่อย
เป็นเส้นสีอะไร
ครับ
สีขาวใช่ไหม เส้นใหญ่ๆป่ะ มีลูกชิ้นไหมคะ
มีค่ะ
แล้วขนมหวานเป็นอะไรเอ่ย
ช่อง รถช่อง
ลอดช่องสีเขียวๆใช่ไหม
ใช่เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
Mami กินหมดหรือเปล่า ไม่หมด
หมด แล้วมีก็กินข้าวหม
อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยวหมดใช่ไหม แต่ไม่ได้กินของหวานเนาะ ลอดช่องไม่ได้กินเหรอ
มันจะไม่ร้องไห้ด้วย
เก่งค่ะ แล้วน้อง Mami กินนมหมดไหมคะ
หมดค่ะ
แล้วได้ดาวหรือเปล่า
ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ Mami บอกแม่ว่าไงดาวติดตรงไหนนะ ตรงนู้นเหรอ ตรงที่เสื้อหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หืม ตรงที่เสื้อหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้ไม่มีด่านเลย
แล้วน้อง Mami เอาอะไรมาให้คุณแม่วันนี้
เอาขนมมาค่ะ
ขนมที่คุณครูให้กินแล้วน้อง Mami ไม่กินใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมาแบ่งกันกินที่บ้านค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ร้องเพลงให้คุณแม่ฟังหน่อยสิ
เอาวิวเจ้ามาไม่ติดมาดีกว่า
เอาสิคะ
วิวเจ้ามาติดมาจีวิเจ้ามาติดมาจีวิเจ้ามาติดมา and happy
จบหรือยัง
แล้ว
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ I love you ทำไงคะ หืม <laughs>